Phần tóc linh, tóc nam nét thương khương anh, như ba không nghe. tóc nam na sà huang, ôi, không biết gì thế nào เกลียวเข่าคนต้องห้ามพี่น้องเอ้ ฝนตกแดดพี่น้องเอ้ยฝนตกแดดพูทั้งนั้นมืดมากเลยพี่น้องเอ้ยฝนตกแดดเนาะตกแฮงเติบตกน้ําก็ได้เป็นขุกือสะพวงอ่ะกําลังเกี่ยวข้าวกําลังมวนฝนตกห้ามก่อนพี่น้องเอ้ยน่ะข้าวนาสะพวงเกี่ยวก็เกี่ยว2มื้อเนาะ น้าโคกกำลังเร็วมือซืนนะ่ะแต่พากันมา,มาเมื่อกี้น้านี่เกี่ยวกับพ่อถาลายใช่ไหมฝนตงห้ามก่อนพี่น้องเลยนี่เขาฝนตกห้ามแล้วพายุิมาอีกเลยมืดไหมเลยทนะ้งน่ะดำดำขนัว่าอีกเลยแใงงัวกันพี่นองเห <c oughs> นักแน่น มาเมย์บึงฮฮบึ้งึงฮไปมึงเนี่ยเขานะสับพวงพี่น้องเอ้ฝนห้ามเขาเปียกเปียกมนเลยหานาบัดมีน้ำเนาะแถมฝนกระตกมาใส่อีกบานอ้าวจ้ะ นาสะพวงใส่เขางันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเขางันเนาะที่ว่าอันตัวแดงๆนี่กับซีเมนเขากลางเด้อตุกเกียวกับซีเมนเขางันพี่น้องเลยเนาะนาติดแคมบ้านกับชิยั่งเหลือเท่านี้แหละเกี่ยวกับประธานคือเก่าฝนตกห้ามไม่ก็เกี่ยวได้หน่อยเดียวฝนตกห้ามก่อนวม่ได้เกี่ยวจ้อยตอนแรงกันเลยยุดพี่น้องเลยโอ้กองข่าวกันเลย ฝนต้องห้ามแพ่ยางกับบุหุ่มบ้าเปียกเปียเลยพี่น้องเลยมึงเนี่ยกองเข่ากองมักงหญ่ๆคนต้องห้ามก่อนเฮ้อจ้ะปีนี้ฝนดีขนาดเลยปีน้องเนี่ยกองเข่าฝนต้องห้ามพี่น้องเลยฝนต้องห้ามแพ่ยางกับบุหุ่มเปียกเปียกทุเก้า bây giờ xa phượng nó kêu vào phun chiya này, bò đeo đồ, tóc long ma cao hì, cái này, kia này đèn đen, cá nó xúc kia bò thanh sậm thì nồng ทุกมดแล้วนี่แหลาไม่ได้ไม่แล้วฝนตกแดดพี่น้องไวมากเลยนี่ยี่นี่นนนนมากเลยข่าวขนัวขนัวมาอีกแล้วฝนบบนี่ก็ได้อยากมุกมัแบกเเกี่ยวเขาวยังทันแล้วฝนก็ตกลงมา คนดีขนาดปีนี่พี่น้องเลยโอ้กองเขาวเปียกหมดเลยฮ่าฝนตกเด็ดไม่ก็ะมากเลยมากเลยพวปัากข่าวขนั้วมากเลยพี่น้องเลยฝนเนี่ยสบายฝนตกดี nhem kia phân tốc đi khả nạn như là con khảo nó tận tận đi vật say hàng phương đẹp loại tụi nay mặt phun tốc hăm con vô đi xây đẹp cả đẹp phân tốc sẵm tiếng pha pha nó được pha hộ ผลตกลิ้นฝนตกเด็พี่น้องเอ้ยดําขั้ขนัวขนันวัวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผลมาอีกแล้วนี่ดําคือคือมาอีกแล้วตกทำเข่าอีกแล้วเด้อทางนี้ฝนด,ดีขนาดตกทำเข่าอีกเลยดำขนัวขนัวมาแล้ว ข้ากระดังสนันวันไหวเนาะมาได้เพ่อแม่พี่น้องฝนตกกระเบริวันไหวมาเกี่ยวเขาคือเก้าเนาะตกกระยาพี่น้องเพราะว่าส้วงในกระสวงเ,ก,วเก,ก็บเกี่ยวเลยฝนตกกระเกี่ยวเลยมาสนพี่น้องมาเด้อเกี่ยวเขาซอยเขากับมึงเนี่ยฝนต้องหามฝนตกกระเบริวันไหว หอดย่ามเกี่ยวกับเกี่ยวคนโตกับบะสนน้าพี่น้องเลยเกี้ยวเขาคือเก่าคือเดิมหายสาหัสลงไปเกี่ยวก่อนหน้าให้ใหญ่ๆซัมคนทำเปียกมาเลยแทนเกี่ยวเมื่อวานนี่พี่น้องเลยตนแต่คนทำมาแล้วว่าสิคนขึ้นมาท่านซัมคนโตก่อนมาเด้อพี่น้องพี่น้อง เกี่ยวข่ยงามแรงน้ำสาพวงเด้อเนาะบรรยากาศตอนแรงๆเกี่ยวข่าพี่น้องเลยอุปกรณ์มีเกี่ยวเข่ากับคนกับซ้ำกันเข่างามพดเข่ากับถั่วพอดพ่นเฮียพี่น้องเลยมาเด้อสาทเกี่ยวอยู่เนาะ เนื้อเข่าพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆเขียงอันเขียงอื้เลยนี่เข่าเข่างามพอดเขียงอื้เลยมาๆๆลงมือเกี่ยวเข่ากันเด้อบาดิมพี่น้องเลยนี่สหัสเพื่นกันเกี่ยวอยู่เข่ากับคนซ้ำกันอื ลานสายกำลังย่างมาย่างมาไปไวเร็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 นถือไม้ไปเห็นย่างตีกันเห็นย่างกับตัวเชนเชนชาชาคลิปได้ยินนะชาาคลิปได้นะชาคไหนิเด้อไชาคลิปได้ยินนะเชนเห็นอะไรนะอากระนุบมือเอางาเอาไม้ออเลย มาไม่ต้องกอดอ่ะโน้มือสบายยสบายดีป้าลุงเลยสบายดีป้าลุงจะเชิดมาอย่างน้อเกี่ยวเข่าบ่เกี่ยวเข่าโอ้เข่าเช็ดงามจังเลยเข่าถ่วมหัวเช็ดจะเชิดได้จับกล้องไอ้ชาได้ไหมบอชาลืมเอาขากล้องมาเช็ดจับได้บ่ได้ได้หรือไม่ได้ ได้หรือว่าได้ได้บอตีเฮงอ่ะฮะเซงเออเอออู th ้อู้เซงเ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 งถือเข่าบัดนะเซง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 อ่ะพ่อพ่อพ่อายเกี่ยวเข่านะพอบังชายเกี่ยวข่านี่เชนถือกล้องให้นเนาะโอเคบ่ เชงเออพ่อเชงเช้งจับกล้องอ้ชาได้ปะโอเคปะเห็นได้โอเคน่ะโอเคเห็นไหมเออไอ้ับยูอ่ o ชาไม่นดฮาร์ดได้อาะชาไอ้ับยูน่ะไอ้ยูให้เป็นนีแล้วะไอ้ยูเออไมเออเห็นเห็นชาป้เห็นจ้ะมาเด้อพี่น้องเกี่ยวเผานะ นั่งนั่งเนอะนั่งนั่งเข็นเห็นข่าวอยู่บ่เห็นมาเด้อป้าลุงมาเกี่ยวข่าวชอยค่ะเกี่ยวข่าวชอยในะพวงไงเด้อเข็นเปล่าเลยเออจับเข็นอ่ะเข็น,าานขบ่าไหมเกี่ยวข่าวป่ะเมนเออป้าลุงมาเกี่ยวข่าวชอยอย่พวกน่ะพันเด้อมาเกี่ยวข่าวชอยจากพวงแน่ ต่อไปได้ก,นนย,กยั้ยก,นนยก็อยงเกวา้วลุเกี่ยวางเด้อา,อาอง,งามงามขานาเพ่อพรพี่น้อ,เนองเอ้ยนี่มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วฮึ่งึงึ่งอยู่โอ้ันฝนตกแล้วจ่มมือซัเกี่ยวข่าวเชือทนีบริสุทธิเกี่ยวข่าวพี่น้องเยนี่ ฝนกระยามันหอดยามเกี่ยวเลยหอดยามเก็บเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยทำเลยตกบัวห้งเด็กเนาะผัทางนั้นมืดมาเลยเมื่อไงดำขนยุยขนุยมาแลว้วฮ่าเข่าก็งามเลยพี่น้องเลยเข่าชุกสูงเกี่ยวเข่าหอบแรงหลังเท่าหลังจากคือฝนตกเศ้าก็ลงมากเกี่ยวต่อบริยั วุ้ยยุทธวุ้ยยั่งทำแล้วตอนนี้พี่น้องเลยเนาะทำแต่เป็นลงดินดแล้วเนี่ยหาโมงเคิงเลยหกโมงกับมืดแล้วยามงาน,นจังใดสำหรับพี่นี่กับเสียคอลาเ,ลเด้อพี่น้องเด้อไปพบพ้อในคลิปหนะ้าสำหรับพี่นี่ลาไปแล้วสบายดีสวัสดี